มาถึงช่วงที่ดิฉันอยากเห็นแล้วค่ะกับ BM Series 7 ใช่ไหมที่บอกว่าทั้งใหญ่ยาวใหม่
ครับ
อะไรมันจะรวมขนาดนั้นอะ
อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงใช่ไหม
ใหญ่ยาวใหม่
จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ทำสิ่งที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก
เลิศอ่ะน่าจะทำมั้งนะ
ไปชมกันเลยครับ
พวกเราอ่ะ
หืม
<laughs>
ช่วงรหัสลับ DNA
เมื่อปี 2013 BMW ได้ทำการปรับย่อยให้กับซีรีส์ 7 และในครั้งนั้น BMW ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงบวกอย่างท่วมท้น ให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับซีรีส์ 7 2013 แต่ในปีนี้ความเยี่ยมยอดที่ว่านั้นมันกำลังจะถูกยกระดับให้เพิ่มมากขึ้นไปอีก ก็เพราะมันถึงเวลาแล้วครับที่ของใหม่จะเข้ามาแทนที่ โดยซีรีส์ 7 ใหม่ จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในปี 2015 ก่อนที่จะจำหน่ายจริงในปี 2016 และแน่นอนว่าซีรีส์ 7 ใหม่ มีตัวถังให้เลือกทั้งแบบมาตรฐาน และแบบช่วงล้อยาว และก็อย่างกับนัดกันไว้ครับ เพราะช่างภาพของเราไปได้ภาพของซีรีส์ 7 ขณะกำลังทดสอบการใช้งานจริงอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ในสภาพภูมิประเทศแบบทะเลทราย เรื่องอุณหภูมิไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะว่ามันร้อนกว่าปกติหลายเท่าตัว แต่ถึงแม้จะร้อนแค่ไหน ช่างภาพของเราก็ไม่หวั่น ซึ่งก็ทำให้เราทราบว่าทีมงานของ BMW ได้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักตัวของซีรีส์ 7 ใหม่ เพราะในรุ่นใหม่นี้ โครงสร้างตัวถังแบบโมโนคอกที่ทำจากเหล็ก จะถูกปรับเปลี่ยนไปใช้โครงสร้างที่มีการผสมผสานกันระหว่างเหล็ก กับอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์แทน ซึ่งผลที่เกิดขึ้น ทำให้ซีรีส์ 7 ใหม่ มีน้ำหนักตัวโดยรวมเบาขึ้นกว่ารุ่นปัจจุบันถึงประมาณ 600 ปอนด์ ส่วนเครื่องยนต์ นอกจากแรงม้าจะเพิ่มขึ้นเกือบ100ตัวแล้ว ซีรีส์ 7 ใหม่ ยังมีเวอร์ชันไฮบริดให้เลือกใช้อีก 2 เวอร์ชันด้วยกัน คือเครื่องยนต์ 4 สูบขนาด 2,000 ซีซี กับเครื่องยนต์ 6 สูบขนาด 3,000 ซีซี ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า และอีกเวอร์ชันคือ เครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบเรียงรุ่นใหม่ ทำงานร่วมกับชุดไฮบริดปลั๊กอิน ส่วนระบบส่งกำลัง น่าจะเป็นหน้าที่ของเกียร์ออโตเมติก 9 จังหวะ รุ่นใหม่ของ ZF ควบคู่กับชุดเกียร์ 8 จังหวะ ที่มีใช้อยู่แล้วในรุ่นปัจจุบันครับ